ปา้าอาหนังสือไม่ออกเลยชอบมาที่ร้านให้ฉันช่วยโอนเงินและช่วยส่งข้อความให้ลูกสาวเป็นประจำอากาศหนาวแล้วอย่าลืมใส่เสื้อหลายๆชั้นนะลูกค่าใช้จ่ายเดือนนี้แม่ฝากพี่เขาโอนให้แล้วนะเรียบร้อยแล้วค่ะ นูส่งข้อความตามที่ป้าบอกให้ลูกแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากจริงๆว่าแต่ทาไมป้าถึงชอบส่งข้อความให้ลูกล่ะคะโทรเอาไม่ดีกว่าเหรอมันเรื่องนิดเดียวโทรไปเดี๋ยวลูกเขาจะอายเพื่อนนะป้าไปก่อนนะใช่ค่ะฉันรู้ว่าป้าจะโกระวายรอคำตอบจากลูก พราะเขาคิดถึงลูกมากทุกครั้งที่ได้รับข้อความตอบกลับฉันจะรีบไปหาป้าทันทีป้าคะระวังนะคะเป็นไงบ้างคะลูกสาวป้าตอบกลับมาแล้วใช่ไหมใช่ค่ะไหนไหนเขาตอบว่างบ้างงั้นเดี๋ยวดูอ่านให้ฟังนะคะแม่คะ ทางมหาลัยจะจัดทัศนศึกษาไปที่กรุงเทพต้องใช้เงินหนึ่งหมื่นบาทเงินบอกลูกสาวป้า<ม>ป้าจะโอนให้วันสองวันนี้แหละป้าคะหรือไม่งั้นเราก็ลูกสาวป้าเขารู้ว่าป้าทำงานหนากักเขาเลยไม่มีโอกาสไปไหนไกลบ้าน<ม>ดีจัง ลูกป้าจะได้ไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกบ้านป้าหันหลังกลับไปทำงานต่อทำให้ฉันรู้สึกว่าความรักที่แม่มีต่อลูกมันช่างยิงง่งใหญ่เกิน บบออสคครัืหลายวันต่อมาป้าเดินเข้ามาและยิ้มดีใจเหมือนเด็กไร้เดียงสาคนหนึ่งป้ามาแล้วหรอคะ,อะหนูลองนับดูนะเงี้ยมีหนึ่งหมื่นครบพอดีได้ค่ะอะไรนะน้ครับ ากบอกลูกป้าด้วยแอยากกินอะไรก็กินอยากไปเที่ยวไหนก็เที่ยวได้เลยนะได้ค่ะ <c oughs> เออบอสครับเงินนี่ขาดไป20บาทเป็นไปไม่ได้ป้านับแล้วผลออกจากบ้านนี่นะมันจะหายไปได้ยังไง ไก่ย่างไม้เท่าไหร่จ้ะไม้ยี่สิจ้ะป้างั้นเอาไก่ย่างไม้หนึง่งขอข้าวเหลี่ยวฉันสักห่อได้ไหมจ้ะอ่าก็ได้ก็ได้ครั้งเดียวนะป้า สิบบาทที่ขาดไปอ่ะอยู่ใจให้ก่อนก็ได้นะ,ะ,นะป้ะาเปียบดังสื้อพิ์เก่าๆแผงหนึ่งแต่เธอกับทำให้แม่ที่เจ็บขาอยู่กลายเป็นคนขาหักได้เลยนะ